พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
ราชาธิราช ตอนกำเนิดมะกะโท ราชาธิราชเป็นวรรณคดีประเภทร้อยแก้ว เรื่องที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ต่อจากเรื่องสามก๊ก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้กวีสี่ท่าน คือ เจ้าพระยาพระคลัง หน พระยาอินทรอัครราช พระภิรมย์รัศมี และพระศรีภูริปรีชา ช่วยกันแปลและเรียบเรียงจากพงศาวดารมอญเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ด้วยทรงมีพระราชประสงค์จะให้มีหนังสือ ซึ่งให้คติบำรุงสติปัญญา แก่ประชาชนเป็นสมบัติของพระนครสืบไป ราชาธิราช สำนวนของเจ้าพระยาพระคลัง หน ซึ่งนิยมอ่านกันแพร่หลายทุกวันนี้ เป็นฉบับที่พิมพ์มาจากฉบับของโรงพิมพ์ หมอบัตเล โดยจัดพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราชาธิราชได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณคดีร้อยแก้วที่มีสำนวนโวหารไพเราะ มีข้อความเปรียบเทียบอ่านเข้าใจง่าย ให้ข้อคิดและคติสอนใจหลายประการ เช่น ความเป็นผู้นำ ความซื่อสัตย์ ความรักชาติ ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ความสามารถและการใช้ปฏิญาณไหวพริบในการรบ นอกจากนี้เนื้อเรื่องยังสนุกสนานน่าติดตาม เป็นเรื่องราวการทำสงครามระหว่างพระเจ้าราชาธิราช กษัตริย์มอญแห่งกรุงหงสาวดี กับพระเจ้าฝรั่งมังค้อง กษัตริย์พม่า แห่งกรุงรัตนบุระอังวะ นะครับ เนื้อเรื่องย่อของราชาธิราช ความสำคัญเริ่มต้นที่มะกะโท บุตรชายพ่อค้าชาวมอญ ผู้มีสติปัญญา เข้ามารับราชการกับสมเด็จพระร่วงเจ้า แห่งกรุงสุโขทัย ภายหลังได้กลับไปตั้งต้นเป็นใหญ่ในเมืองมอญ สมเด็จพระร่วงเจ้า พระราชทานนามว่า พระเจ้าฟ้ารั่ว เป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองมอตมะ จากนั้นมีกษัตริย์สืบต่อมาอีกหลายพระองค์ และมีสงครามเพื่อขยายอาณาเขตเรื่อยมา จนกระทั่งถึงแผ่นดินของพระเจ้าช้างเผือก โอรสของพระเจ้าช้างเผือกองค์หนึ่ง ชื่อมังสุรมณีจักร ซึ่งคนทั่วไปนิยมเรียกว่าพญาน้อย เป็นผู้มีฝีมือในการรบ เข้มแข็ง และทรงอานุภาพมาก เมื่อสิ้นแผ่นดินพระเจ้าช้างเผือก พญาน้อยได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าสีหราชาธิราช แต่ประชาชนทั่วไปนิยมเรียกพระนามของพระองค์ว่า พระเจ้าราชาธิราช ราชาธิราช ตอนกำเนิดมะกะโท แสดงให้เห็นถึงคุณธรรม และคุณลักษณะพิเศษของมะกะโท ซึ่งจะเป็นผู้นำในภายหน้า เช่น ความกตัญญู ความจงรักภักดี ความเมตตา ความมานะอุตสาหะ สติปัญญาไหวพริบอันชาญฉลาด มองเห็นการไกล และรู้จักแก้ปัญหาเมื่อเกิดเหตุยุ่งยากต่างๆ นอกจากจะได้รับความเพลิดเพลินจากเนื้อเรื่องแล้ว ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนไทยในอดีต รวมทั้งข้อคิดต่างๆ ที่นำไปใช้ในชีวิตจริงได้เป็นอย่างดี สิ่งเหล่านี้คือประโยชน์ที่ได้รับจากวรรณคดีนะครับ เรามารู้จักตัวละครในเรื่องกันนะครับ สมเด็จพระร่วงเจ้า มะกะโท นักปราชญ์ และ นายช้าง มะกะโท เป็นบุตรมะปะนาย ผู้เป็นพ่อค้าใหญ่อยู่บ้านเกาะวาน แขวงเมืองเมาะตะมะ และมะกะโทนั้นมีน้องหญิงคนหนึ่ง ชื่อนางอุ่นเรือน น้องชายถัดนางอุ่นเรือน ชื่อมักกะตา มักกะโทมีอายุ สิบสี่สิบห้า ปี บิดานั้นก็ถึงแก่ความตาย มักกะโทได้เป็นนายพ่อค้า คุมลูกค้า สามสิบ คน หาบขึ้นไปค้าเมืองสุโขทัย ครั้นมาจะใกล้ถึงตำบลภูเขาปาเตวะ ลูกค้าคนหนึ่งป่วย มักกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขานั้น มิใช่ฤดูฝน ก็บังเกิดเป็นพายุใหญ่ แล้วฝนตกฟ้าร้อง อัศนีผ่าลงมาถูกคาน ซึ่งมักกะโทหาบหักลงจากบ่ามักกะโท มักกะโททำคานผลัดถึงสามครั้ง อัศนีก็บันดาลผ่าลงถูกคานถึงสามหน จนหาบนั้นตกลงไปในเหว มะกะโทตกใจยืนตะลึงอยู่ในที่นั้น แลไปในบูรพาทิศเห็นแสงอรุณสว่างขึ้น ครั้นแลมาฝ่ายประจิมทิศฟ้าแลบขึ้น เห็นเป็นวิมานแลปราสาทราชมณเฑียรปรากฏแก่ตามะกะโท มะกะโทจึงคิดแต่ในใจว่า เหตุใหญ่เป็นมหัศจรรย์ถึงเพียงนี้ ฝ่ายลูกค้าทั้งปวงก็มิเป็นอันตราย จึงคิดว่าตัวกูนี้เห็นจะมีวาสนาไปภายหน้า แล้วมะกะโทก็พาลูกหาบพ่อค้าทั้งปวง ไปถึงตำบลบ้านมะเตวะ พอเวลาเย็นก็เข้าอาศัยอยู่ แลในบ้านนั้นมีผู้ใหญ่เป็นบัณฑิตผู้หนึ่ง มีสติปัญญา รู้ทำนายนิมิต มะกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะบูชาอันสมควร แล้วก็ไปหาผู้นั้น จึงแจ้งนิมิตอันเป็นมหัศจรรย์ให้ฟังทุกประการ ผู้รู้ทำนายนิมิตนั้นจึงว่าแก่มะกะโทว่า นิมิตของท่านนี้ใหญ่หลวงนัก จงเอาทรัพย์มากองลงสูงเพียงศีรษะเมื่อใดแล้ว เราจึงจะทำนายให้แก่ท่าน มะกะโทจึงคิดแต่ในใจว่า ครั้งนี้เรามาในที่กันดาร มีเงินอยู่แต่สามสิบบาท จะทำเป็นประการใด ในเมื่อขณะคิดอยู่นั้น พอมะกะโทแลเห็นจอมปลวกอันหนึ่ง อยู่ในที่นั้นสูงเทียมศีรษะ มะกะโทคิดขึ้นได้ด้วยอุบายปัญญา จึงเอาเงินตราสามสิบบาท วางขึ้นบนจอมปลวกกระทำสักการะบูชา แล้วจึงบอกแก่ผู้ทำนายนิมิตนั้นว่า ข้าพเจ้าบูชาแล้ว ผู้ทำนายนั้นจึงคิดว่าบุรุษผู้นี้มีปัญญาฉลาดในอุบายยิ่งนัก ควรที่จะมีบุญอยู่แล้ว จึงทำนายว่า แต่นี้สืบไป เมื่อนาหาบไม่ต้องบ่าท่านแล้ว ซึ่งจะค้าขายสืบไปนั้น ท่านอย่าได้กระทำเลย หาเป็นประโยชน์ไม่ ท่านจงอาสาท้าวพระยาเถิด ซึ่งว่าฝ่ายบูรพาทิศ เห็นเป็นแสงอรุณสว่างขึ้น จะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ตกแต่งให้มียศถาบรรดาศักดิ์แก่ท่าน เป็นประถมก่อน แลซึ่งฝ่ายประจิมทิศ สายฟ้าแลบขึ้น เห็นวิมานแลปราสาทปรากฏแก่ตานั้น ท่านจะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตก จะมีบุญญาธิการทรงศักดานุภาพเป็นอันมาก ท่านอย่าได้สงสัยเลย มะกะโท ครั้นได้ฟังคำทำนาย ก็มีความยินดี จึงอำลาบุรุษผู้นั้น ยกออกจากบ้านมะเตวะ ก็มายังเมืองสุโขทัย ให้ลูกค้าหาบเที่ยวขายสิ่งของ ครั้นขายสิ่งของเสร็จแล้ว ก็ให้ลูกค้าทั้งปวงกลับคืนไปยังเมืองเมาะตะมะ แต่ตัวมะกะโทนั้นเชื่อคำทำนายนิมิตมิได้กลับคืนไป จึงเที่ยวหาที่พึ่งซึ่งจะผูกพันอาศัยนั้น จึงคิดว่าถ้าเราจะไปฝากตัวอยู่ด้วยเสนาบดีผู้ใหญ่ บัดนี้เล่าก็ยังหาผ้านุ่งห่มที่ดีมิได้ จึงเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยนายช้างพระเจ้าสุโขทัย มะกะโทอุตสาหะมิได้เกียจค้าน ช่วยชำระมูลช้าง ทอดหญ้าช้างทั้งกลางวันกลางคืนมิได้ขาด นายช้างเห็นมะกะโทมีความอุตสาหะก็รักใคร่เป็นอันมาก ครั้นนายช้างได้รับพระราชทานเงินเดือนครั้งใด ก็แบ่งปันให้มะกะโททุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จไปณโรงช้าง ขึ้นทอดพระเนตรช้างพระที่นั่งอยู่บนเกย ทอดพระเนตรเห็นมะกะโทกวาดหญ้าช้างอยู่ จึงตรัสถามนายช้างว่า อายคนนี้เป็นบุตรของผู้ใด นายช้างจึงกราบทูลสมเด็จพระร่วงเจ้าว่า มักกะโทคนนี้เป็นบุตรรามัน เข้ามาอยู่ด้วย ข้าพระพุทธเจ้าช่วยทอดหญ้าช้างและชำระมูลช้าง มีความอุตสาหะเป็นอันมาก สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตาแก่มักกะโท จึงตรัสสั่งนายช้างให้เลี้ยงดูมักกะโทไว้ อย่าให้ขัดสน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรช้างอยู่นั้น คายพระสลาออกแล้ว บ้วนพระโอษฐ์ลงเหนือแผ่นดิน ดินกระจายออกไป ทอดพระเนตรเห็นเบี้ยเบี้ยหนึ่ง จึงตรัสว่า ลูกรามันน้อย จงเก็บเอาเบี้ยเบี้ยหนึ่งไว้ มักกะโทกราบถวายบังคม แล้วจึงเก็บเอาเบี้ยมาตามรับสั่ง ครั้นสมเด็จพระร่วงเจ้า ทอดพระเนตรช้างแล้ว ก็เสด็จกลับเข้าสู่พระราชวัง ฝ่ายมักกะโทได้เบี้ยเบี้ยหนึ่ง ก็มีความยินดีนัก จึงคิดว่า แต่เรามาอยู่ทำราชการด้วยนายช้าง พึงได้รับพระราชทานในวันนี้ เบี้ยเบี้ยเดียวนี้จะทำกระไรดี อย่าเลย จะเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกไว้ มักกะโทคิดแล้วจึงเอาเบี้ยไปซื้อพันธุ์ผักกาด เจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่า เบี้ยของเจ้าเบี้ยเดียวนี้ เราไม่รู้ที่จะตวงพันธุ์ผักกาดให้ มักกะโทจึงว่า เบี้ยของเราเบี้ยเดียวนี้ เราเอาแต่พอติดนิ้วเดียว เจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่า เอาเถอะ มักกะโทจึงเอานิ้วมือชุบเขละแล้ว ก็จิ้มลงในกระทายพันธุ์ผักกาดนั้น ฝ่ายเจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงสรรเสริญแต่ในใจว่า บุตรรามันผู้นี้มีปัญญาฉลาดนัก นานไปจะได้เป็นผู้ดีมั่นคง ฝ่ายมะกะโทได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้ว จึงมาขุดดินกระทำที่ด้วยมูลช้าง จึงปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้ อุตส่าห์บำรุงรดน้ำก็งอกงามขึ้น ครั้นอยู่มา พระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีกครั้งหนึ่ง มะกะโทจึงเลือกเก็บพันธุ์ผักกาดมาชำระเสียให้หมดมูลดินแล้ว จึงขอยืมโต๊ะพานนายช้างใส่พันธุ์ผักกาด นำเข้ามาถวายสมเด็จพระร่วงเจ้า พระร่วงเจ้าจึงตรัสถามว่า เอ็งได้พันธุ์ผักกาดนี้มาแต่ไหน มะกะโทจึงกราบทูลว่า เบี้ยซึ่งพระองค์พระราชทานข้าพระพุทธเจ้า เบี้ยหนึ่งนั้น ข้าพระพุทธเจ้าเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูก จึงได้นำมาทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระร่วงเจ้าได้ทรงฟังดังนั้น ก็มีพระทัยยินดีนัก จึงทรงพระดำริว่า บุตรรามัญน้อยนี้ ฉลาดประกอบด้วยความเพียร จะเอาไปเลี้ยงไว้ใกล้เราจึงจะชอบ จึงตรัสแก่นายช้างว่า ลูกรามัญน้อยนี้ เราจะขอไปเลี้ยงไว้ นายช้างก็ถวายมะกะโทไปแก่สมเด็จพระร่วงเจ้า สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงมอบให้ไปอยู่ด้วยหัวป่าพ่อครัว มะกะโทครั้นไปอยู่ด้วยพ่อครัวก็มิได้เกลียดค้าน สมเด็จพระร่วงเจ้าครั้นเห็นมะกะโทอุตสาหะเป็นอันดี ก็ชอบอัธยาศัย จึงทรงพระกรุณาโปรดตั้งให้เป็นขุนวัง มอบให้ว่ากล่าวในนอกพระราชวัง สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตานัก ดุจหนึ่งบุตรในอุทร มะกะโทผู้เป็นขุนวังมีความอุตสาหะรักษาพระองค์ กลางคืนเป็นกลางวัน พระร่วงเจ้าทรงพระเมตตายิ่งขึ้นไป ข้าราชการน้อยใหญ่ทั้งปวง ก็มีความรักใคร่ และยำเกรงแก่ขุนวังเป็นอันมาก